สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โซลเกาหลีใต้นะครับ จะมารีวิวโรงแรมไฮแอทนะครับ นี่คือบรรยากาศข้างๆของ โรงแรมนะครับ บรรยากาศข้างๆ จะมีสวนสาธารณะตรงนี้เลย ช่วงนี้ใบไม้ผลิเนาะ ก็จะมีใบไม้ลงมาเนี่ย มองด้านขวาหันมาเป็นไฮแอท ลงด้านล่างก็เดินทะลุได้หมดนะครับ สถานีรถไฟ
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
แถวๆนี้เหมือนเป็นจวนอะไรสักอย่าง ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่า สวย เดี๋ยวจะพาไปดูใบไม้ผลิใกล้ๆเนี่ย คือคาเฟ่มีเยอะมากนะครับ ซอยนี่มีประมาณห้าร้านนะ เดินไปเรื่อยครับ นี่นี้ก็มีร้านอะไรอะชาบูเทน original ชินจูกุ ตรงนี้เนี่ยเขาวัยรุ่นจะมาถ่ายรูปกันนะครับ นี่ตรงนี้ นะ นี่นะ ตรงนี้เดี๋ยวสายๆมีรถมาจอดนะครับ เต็มไปหมดเลย มีแต่รถแบบที่ไม่เคยเห็นนะ รถเยอะโรลส์รอยเบนลี่ปอร์เช่นี่มีทุกรุ่นนะครับ แถวนี้ Lexus มีเกือบทุกรุ่นนะครับ บี เอ็ม มีทุกรุ่น มีหมดนะครับ รถหรูๆ มาแค่นี้ก็คุ้มแล้ว <laughs> ประมาณนี้นี่คือวิวรอบโรงแรมนะ เดินไปนิดนึงคือด้านนู้นเราติดถนนเนี่ยโรงแรมอย่างเนี้ย ด้านนู้นก็ติดถนน ด้านนี้ติดสวนเนี่ย ตรงนี้เห็น Lexus นะครับ บี เอ็ม Series ห้า Series สี่ เอ็ม สี่ นะครับ คันนี้ เห็นไหมเนี่ย เอ็ม สี่ นะครับ Audi คิว ห้า Mercedes มันเหมือนเป็นที่ทำการอะไรสักอย่างเลย นี่ด้านติดถนน โรงแรม เราอยู่ห้องบนนู้นชั้นแปด
High and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. I and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and Fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give.
อ่ะก่อนจะไปดูนะครับ ก็จะมีปุ่มนี่ powder room นี่ก็คือด้านในนี้เห็นไหม นี่โถอึนะครับ นี่มีนี่สบู่นี่มี สาม ก้อนนะ เหมือนกันหมดนะครับ มาไว้ล้างหน้าล้างตา มีผ้าเช็ด คือมีหมดเลย แล้วก็โถเนี่ยเหมือนห้องอาหารเลย ห้องอาหารดีมากเทคโนโลยีเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับ entrance ทางเข้าก็คือตรงนี้แหละนี่ นี่ ไป entrance นะครับ แล้วก็ privacy ส่วนตัว makeup room มาห้องนู้น master ก็คือห้องห้องใหญ่ นะ นี่ปิดหมด เราปิดก่อนนะครับ Make up ดูดิ ห้อง Make up อ่ะเดินมาอีกหน่อยนะครับ ก็จะมีตรงนี้ อ๋อ นี่ bathroom นะครับ ห้องอาบน้ำด้านใน จริงๆ แสงมันเป็นสีนวลๆ ส้มๆ นะครับ อันนี้มันเป็นฟิลเตอร์นะ มันจะเป็นสีนวลๆ ส้มๆ สวยงามนะครับ Vanity ก็คือแค่ตรงนี้ ฮะก็คือกระจกตรงนี้แหละ อ่า นี่
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Desk เนี่ยก็คือโต๊ะทำงานตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็มีอะไรวางอยู่ฮะ นี่ Welcome to Seoul พดุงศิลป์นี่เขาเขียนนะ Thank you for making the trip to Korea. We are so excited to have you here and hope you will enjoy the week to come. Samsung Team นี่แล้วก็จะมีตารางนะครับ กินอาหารนะครับได้ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นะครับ แล้วก็ดินเนอร์หมดเวลาละดินเนอร์ได้ห้าโมงครึ่งนะครับ ถึงสี่ทุ่มเลย ตารางตามนี้นะครับ breakfast เจ็ดโมงถึงสิบโมงครึ่งนะครับ ที่ชั้นสองกินไวน์ได้นะครับประมาณนี้ แล้วก็มีกล่องอะไรมาให้ครับ โอ้ช็อกโกแลตกำลังหิวพอดีคุณผู้ชม กินเลยละกัน อืม อืม อืมตัวแอร์เนี่ย ก็ปรับข้างๆตรงนี้นะ มันมันเร็วแบบ สเปด โซนนี่อากาศตอนนี้ประมาณยี่สิบสี่นะครับ ตอนเมื่อวันเหลือสิบกว่า ปลั๊กคุณไม่ต้องเอาตัวแปลงอะไรมาเนี่ยเสียบได้ เดี๋ยวจะเสียบให้ดูนะครับ หัวชาร์จ Fuser นะครับ หัวชาร์จตัวจบครบทุกกาแล็กซี่นะครับ ชาร์จ Super Fast Charging สองจุดศูนย์ ขึ้นหมดนะครับของ Samsung เสียบเข้าไปเลยฮะ นี่เห็นไหมสวยเสียบได้นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี Charging ตรงนี้นะครับ แต่ก็ถ้าใช้ชาร์จนี้ก็จะชาร์จเร็วนะครับแป๊บเดียว อ๋อวัสดุห้องนี่ตัวนี้เป็นทำเป็นลายไม้นะครับ สีเขียวๆเนาะตรงนี้เป็นเมลานินนะครับ โหเนียนมาก โอ้โหห้องกว้างมาก มีโต๊ะหินอ่อนนะครับ ตรงนี้มีโต๊ะนั่งกินเผื่อไว้ปาร์ตี้มีโคมไฟอันหนึ่ง ก็ทีวี แอล จี นะครับ มีรูปภาพอันหนึ่งแล้วก็มีชั้น ดูวิวข้างนอก นี่ผมอยู่ชั้นสูงสุดนะครับ ดูวิวว่าจะเห็นอะไรแค่ไหนนะครับรู้โหข้างล่าง บรรยากาศดีมาก คุณสามารถเดินทะลุมาตรงนี้ได้ นี่ อ๋อไม่ได้นะครับ ตรงนี้ปิดนะครับ เราจะเดินมาใช้ตรงนี้ได้ ตรงนี้เป็น Simplicity Lifeline นะครับ เป็นสายสลิงอะไรพวกนี้นะครับ สามสิบ เมตรนะครับ ซึ่งเราก็จะลอยตัวลงไปข้างล่างนะครับ แบบทอมครูซนี่ นี่ก็เป็นผ้าม่านแบบบางๆ แสงเข้าได้นะครับ นี่ก็เป็นลูกเล่นลูกนิกลูกนิกนี่ของเขา มีมีตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เนี่ย แล้วถัดมาก็จะมีถังดับเพลิงเห็นไหมนี่เขาซีเรียสเลยนะ ความปลอดภัยถังเล็กๆนะครับ โอ้ตรงนี้ก็เป็นเครื่องฟอกนะครับ อันใหญ่มากฮะ Nano E นะฮะ แล้วด้านข้างเนี่ยครับ โอ้โห มีปุ่มไฟสวิตช์เนี่ย เยอะเลยนะครับ คือ ยู เอส บี ชาร์จเนี่ยมีสี่รูรวมตรงนู้นด้วยนะครับ ที่ผมมา คือเนี่ยมีโหมด ไฟ เนี่ยนะครับ reading คือไฟอ่านหนังสือใช่ไหมกดปุ๊บ เห็นไหมไฟมันจะติดตรงนี้ เนี่ย ติดตรงนี้ bright นี่ bright ก็จะติดแบบเป็นไฟ ambient นะครับ รอบขอบเนี่ย เดี๋ยวตอนมืดๆผมถ่ายให้ดูทีนึงเนี่ย soft อ๋อ soft เนี่ยก็จะติดเห็นไหมติดตรงนี้เห็นไหมติดนะติดรอบเลยนะก็เป็นไฟ soft ๆนะครับ ไหนนี่ยังไม่เห็นนะ มันแต่มันทำงานกับ master คือสามารถควบคุมไฟตรงนี้นะครับ ที่รักปรับไฟให้หน่อยก็ปรับตรงนี้ได้นะครับ โอ้ ปุ่มตรงนี้นะครับ สามารถที่จะปิดม่าน ดูนะเดี๋ยวผมจะกดเนี่ย เนี่ยขึ้นกันลงนะครับ ดูนะอ่ะกดขึ้น อ่ะ นี่ปิด อันนี้ปิดม่านนะครับ โอ้โห เห็นไหม โอ้โหกำลังปิดนะฮะสองข้าง สะดวกสบายครับ ไม่ต้องเดินไปปิดนะครับ สบายๆนี่อ่ะสมมติว่าถ้าอยากเปิดนะครับ ก็กดตัวนี้ลูกศรออกมาเนี่ยอันเนี้ยกดปุ่มข้างล่างมันก็จะปิด อันนี้ลงเลยนะเลื่อนอัตโนมัติเลย มืดเลยฮะ ทีนี้พอมันมืดเราจะได้เห็นไฟห้องว่ามันเป็นยังไง โอ้ค่อนข้างมืดนะครับ เหลือข้างล่างนิดนึงนะครับ มืดละ นี่ ตอนมืดเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ถ่ายต่ออีกหนึ่งวันนะครับ นี่คือวิวโรงแรมนะครับ อยู่ติดถนนเป็นสะพานลงมานะครับ และหน้าต่างครับ ผมกะจะเปิดออกไปถ่ายแต่ว่าไม่ได้นะครับ เขาล็อกตรงนี้ไว้นะครับเนี่ยคือเปิดสุดๆได้แค่นี้ คือกันห้ามฆ่าตัวตายเลยนะครับ ล็อกได้แค่ตรงนี้นะครับ นี่ โดดไม่ได้นะครับ มีช่องแค่นี้นะครับ นี่ ย่านนี้ก็จะเห็นรถแบรนด์หลักๆต่างๆมากมายเลยนะครับเห็นมาเยอะมากนะครับมีแต่รถสวยๆวิ่งผ่านตรงนี้นะครับอ่ะมาดูในห้องกันต่อนี่ตรงนี้ก็ยังมีปลั๊กไฟนะ อ่ะ เนี่ยฮะตตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรงโซฟานะครับก็ยังมีปลั๊กไฟตรงนี้นะครับเยอะมากแต่ว่าจะเป็น Type A to Type C นะครับอ่ะเมื่อวานได้ลองเล่นดูนะครับทีวีเนี่ยสามารถที่จะดันออกมาได้นะครับเพราะว่าเตียงเนี่ยจะเป็นเตียงเอียงๆมาอย่างนี้เนาะเพราะห้องมันเฉียงถ้าเป็นเอียงๆมาเนี่ยเราดันทีวีออกมาได้นะครับนี่ นะดันทีวีออกมาได้ข้างหลังก็จะมีปลั๊กมีสายอินเทอร์เน็ตนะครับเห็นไหมแต่ปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กของเกาหลีเลยเห็นไหมมันจะเป็นแบบมุดลงไปในรูอ่ะอ่าจะเป็นปลั๊กแล้วต้องเสียบ นี่ฮะ หันซ้ายหันขวานะครับก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะมาดูกันต่อครับนี่เป็นทีวีนะครับไซส์จอค่อนข้างใหญ่นะน่าจะประมาณสักห้าสิบห้านิ้วนะครับของ แอล จี แล้วก็ด้านหลังเนี่ยสามารถปรับหมุนซ้ายขวาได้นะครับเพราะว่าเตียงเขาจะเป็นเอียงๆมาทางนี้เนาะห้องมัน slope มาเตียงทีวีก็จะสามารถเอียงให้เข้ากับการดูได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณนั่งกินข้าวกินอะไรนี้คุณก็หันทีวีเอียงมาทางขวาได้นะครับหันไปทางซ้ายก็ได้นะเอียงได้นะครับซ้ายขวาแล้วก็มาดูนี่เป็นชั้นวางของนะครับชั้นวางของรูปภาพอันนี้ก็จะมีมินิบาร์อุ้ยเมื่อวานเรากินอะไรไปนี่ก็เป็นจินนะครับอ่าวอดก้าวิสกี้พรีเมียมโซจูสามหมื่นห้าแปดหมื่นอ่ะวอนนี่นะฮะ อืมด้านหลังเป็นภาษาเกาหลีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตู้ต่างๆเลยจะมีทุกอย่างหมดในนี้นะครับข้างล่างเนี่ยจะเป็นตู้เย็นนะครับเปิดออกมาด้านล่างก็จะมีน้ำกับโซดานะด้านบนก็เป็นน้ำอัดลมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีช่องให้ใส่ส่วนตู้นี้ก็จะเป็นแก้วนะครับแก้วนี่ จะมีแก้วพวกทำแก้วปั้นอะไรเงี้ยนะอืม นี่เป็นแก้วพลาสติกนะครับด้านล่างก็จะมีสายชาร์จมาให้นะครับแล้วก็เป็นโปสการ์ดเอาไว้ส่งหาคนรักนะฮะซาลังเฮโย อันนี้ปิดไปงานดีนะเนี่ยเนียบเลยตัวนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับเดี๋ยว insert แทรกมาให้ดู ตู้นี้เปิดออกมาเป็นอุปกรณ์ชงกาแฟนะครับ Nespresso มีกาน้ำฟิลิปนะครับแล้วก็แก้วเหมือนกับเมื่อกี้แต่ว่าเป็นทรงหูหิ้วที่ไว้กินกาแฟเนี่ยก็สวยดีนะอ่ามีช้อนมีขนมนะครับช็อกโกแลตอร่อยมากเมื่อวานนั่งกินไปนะครับมีที่เปิดขวดเปิดไวน์เปิดได้หมดตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ผงครีมผงอะไรนะครับอ่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งนู่นนี่นั่นนะฮะอ่ะเป็นหินอ่อนนะครับแล้วก็จกบานใหญ่ๆตรงนี้นี่อ่ะเวียนมาที่ตู้นะครับก็ผมอาบน้ำเรียบร้อยห้อยเรียบร้อยตรงนี้ก็จะมี ไพลิส ใส่ของตรงนี้ได้นะครับอ่าอะไรเนี่ยอ่ะต้องดูก็คือซักแห้งนะครับเขาจะมีบอกสูทสองตัวโอเวอร์โค้ทแจ็คเก็ตสองหมื่นสาม อ่าประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็จะไม่ได้ซักอะไรหรอก อีกช่องหนึ่งก็ว่าง นะครับตรงนี้ก็มีไฟฉายฉุกเฉินนะครับ ตู้นี้ก็มีตู้เซฟ นะครับมีซองใส่มีที่ใส่รองเท้ามาให้นะครับตรงนี้เหมือนกันอันนี้คือใส่รองเท้าเหมือนกันนะครับก็มีรองเท้าคู่ไซส์ผู้หญิงผู้ชายข้างล่างประมาณนี้ด้านบนเป็นที่ต่อนะครับสายแลนนะเข้าทีวี นี่ก็จะเป็นบอกนะว่ายังไงนะครับ ก็มีตู้ด้านซ้ายเล็กๆเนี่ยเอาไว้เก็บ อ๋อเตารีดโต๊ะเตารีดนะครับ เอาไว้มันรีดผ้าได้ ด้านบนก็เป็นที่ที่เก็บของครับ ครบเลย ก็สั่งงานนี่สั่งงาน นี่ก็มีทิชชู่นะครับ ด้านล่างตรงนี้นี่ช่องว่างอ่างน้ำนะ มีสบู่หนึ่งอัน ผ้าผ้าเยอะมากนะครับ นี่ผมอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่ก็เป็นชักโครกนะครับ ผมจีไว้ ปรับลงนี้ปึ๊บก็จะมีอ่าชักโครกอุ่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีกดน้ำด้านนี้ก็จะเป็นฉีดนะครับอ่าฉีดเข้าอ่าด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่ user หนึ่ง user สองตั้งนะครับ เป็นรีโมทนะอ่านั่งคนเดียวเปล่าเปลี่ยวนะฮะตรงนี้นี่เป็นเมนูนะครับอ่าสแกนได้ปึ๊บ Korean American set นะครับ all day เนี่ยตั้งแต่ สิบเอ็ด นี่ก็มีชุดเซตอะไรพวกนี้นะครับ พวกสลัด อ่ะ แซลมอน หัวหอมอะโวคาโดแซนด์วิชมีมาให้ในนี้นะครับ ก็หลัก สองหมื่น สามหมื่นห้าพัน วอน อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาเลขตัวเลขไทยขึ้นมาให้ว่าเท่าไหร่นะครับ นี่ chicken tender chip หนึ่งหมื่นหกพัน วอน เฟรนช์ฟรายนะครับ อ่ะ fried chicken ไก่ทอด สามหมื่นห้าพัน วอนเนี่ย night dining อ่ะก็มีอะไรเนี่ย beef burger อ่ะมีเบอร์เกอร์เมนูเยอะมาก คือข้างล่างเขาเป็นครัวนะครับ ชั้นสองเป็นบุฟเฟ่นะ เดี๋ยวจะพาลงไปกินกัน ตอนนี้ก็เช้า อินเทอร์เน็ตก็เร็วดีนะ ประมาณ สองร้อย เมกนะครับ แต่บางทีผม test ได้ประมาณสัก สามสิบ ห้าสิบ เก้าสิบ
ก็ห้องนี้จะไม่มีการมาเสียบบัตรอะไรนะครับ คือติดติดเข้าห้องก็ทุกอย่างพร้อมใช้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาลงไปกินข้าวกันครับ ที่เป็นบุฟเฟ่ข้างล่างนะครับ กินได้สามเวลา อ่ะ เดี๋ยวพาไปครับ